วัดบางพูดนอกเนี่ยถูกน้ำ ตัดน้ำตัดไฟ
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 ครับ
นะฮะเพราะว่าวัดไปค้างค่าไฟ3
เดือดร้อน
เดือนนะฮะ
ครับ
50,000 กว่าบาท
มีคนสงสัยว่าเจ้าอาวาสทำไมไม่เอาเงินไปจ่าย
ปกติคืออยู่กันมาได้นี่นะฮะแล้วยังไงฮะไม่ยอมจ่าย3
ครับ
เดือนนะครับนะฮะก็ค้างค่าน้ำอีกด้วยนะ 20,000 บาทนะ
ครับ
พระมีทั้งหมด25 รูปในวัดเนี่ยทำไงฮะต้องจุดเทียนนอนเต็นท์เลยครับ
โอ้โห
นะฮะแล้วไปขับไปถ่ายกันที่ไหนฮะเนี่ย
นี่วัดแบบอยู่ในเมืองนะเนี่ย
วัดในเมืองนะครับ
ปากเกร็ดนนทบุรีเนี่ย
นี่ฮะ ดูดิครับ เนี่ยฮะต้องนอนกันอย่างนี้แล้วนะฮะพระนี่นะครับเมื่อคืนนี้นะครับผู้สื่อข่าวได้รับร้องเรียนจากชาวบ้านว่าวัดบางพูดนอกตำบลปากเกร็ดอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีเนี่ยนะถูกตัดน้ำตัดไฟมานะ2 คืนแล้วนะครับเพราะวัดค้างค่าน้ำค่าไฟมา3 เดือน นะจำนวน 56,000 บาทค่าน้ำอีก3 เดือน 20,000 บาท ทางวัดเนี่ยจริงๆมีมิเตอร์ไฟฟ้า2 เครื่องนะครับถูกปลดสายไฟออกไปแล้วจำนวน1 เครื่องทำให้ไฟฟ้าบริเวณศาลาสวดมนต์ศาลาหลังเมรุนะฮะและกุฏิพระบางหลังไม่มีไฟฟ้าใช้และวัดแห่งนี้มีพระทั้งหมด25 รูปบางรูปต้องไปขอต่อมิเตอร์ไฟฟ้าแยกมาเพื่อใช้งานและหาเงินจ่ายค่าไฟเอง
ครับ
นะครับพระลูกวัดบางรูปต้องนอนเต็นท์นะที่หน้าศาลาเนี่ยแล้วก็จุดเทียนด้วยเนี่ยฮะนี่อันนี้วัดเนี้ยเป็นวัดที่ใช้เทียนพรรษาของจริงวัดอื่นๆเนี่ยมีไฟฟ้าหมดนะเวลาเราถวายเทียนพรรษาเนี่ยไม่เคยได้ใช้อะ แต่วัดนี้ได้ใช้แล้วนะครับเนี่ยเทียนแท่งใหญ่นะฮะ
จุดเทียนนอน
ได้จุดเทียนกันแล้ว
ครับ
ลุงสมใจโคชเสนีฮะไวยาวัจกรวัดนะครับ ได้นำแผงไฟโซลาร์เซลล์มาติดตั้งไว้นะฮะเพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาก็ออกเงินเองทุกบาททุกสตางค์เพราะทางวัดเคยโดนตัดน้ำตัดไฟมาแล้วนานกว่า1 อาทิตย์นะเคยมาแล้วไงเคยมาแล้วก็เลยไม่รู้สึกเป็นอะไรมั้งนะ
เคยมีประสบการณ์มาแล้ว
เคยมีประสบการณ์
ครับ
นอกจากนี้ฮะทางวัดไม่สามารถรับงานฌาปนกิจศพได้นะเพราะไม่มีไฟฟ้าใช้บริเวณศาลาสวดศพ
เอา
และเตาเผาศพที่เป็นระบบไฟฟ้าฮะไม่มีไฟฟ้าใช้ครับ
ใช้ไม่ได้
ไม่ได้ฮะทำให้ต้องปฏิเสธญาติโยมที่ตั้งใจเข้ามาทำพิธีและทำบุญกับทางวัดไปหลายรายด้วยกัน นะครับคุณสนิทแดงโชติฮะไวยาวัจกรวัดคนปัจจุบันนะเมื่อกี้นี่คนอดีต เขาบอกว่าปีที่แล้ววัดถูกตัดไฟนานเป็นอาทิตย์เลยต้องแก้ปัญหาด้วยการขอยืมเงินจากลุงสมใจไวยาวัจกรคนเก่าเนี่ย 80,000 บาทหลังจากนั้นเจ้าอาวาสได้จัดงานทอดกฐินรวบรวมเงินเอาไปคืนลุงสมใจ
ครับ
ตอนนี้ก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมอีกครั้งไอ้เหมือนเดิมอีกครั้งคือโดนตัดไฟ
ตัดไฟครับ
เงินที่ทางวัดได้รับบริจาคเนี่ยหรือญาติโยมที่เอามาทำบุญเนี่ยเจ้าวาดวัดจะเป็นคนบริหารจัดการทั้งหมดเดือนไหนมีเงินเพียงพอไฟฟ้าก็ไม่ถูกตัด แต่ถ้าเดือนไหนเงินไม่พอก็ต้องถูกตัดไฟอยู่แบบนี้
ครับ
เมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็เพิ่งถูกตัดน้ำไปต้องไปขอต่อจากชุมชนหลังวัดเพื่อให้พระมีน้ำอาบ ฟังไวยาวัจกรคนปัจจุบันครับ
ตอนนี้นะครับว่า ไม่ได้จ่ายเงินค่าไฟมาประมาณ3 เดือน นะครับ ก็ทางการไฟฟ้าเขาก็ได้มาปลดสาย จากหม้อไฟ3 เฟสก็ตอนนี้ก็เข้าวันที่2คือทางวัด ไม่มีเงินจะไปจ่ายค่าไฟ
ค้างอยู่เท่าไหร่ครับ
ก็ตอนนี้ก็56,000นะครับค่าไฟ3 เดือนครับ ก็พระที่วัดนี่ก็ประมาณ25 รูปครับ ก็มีพระ ก็เรียกว่าอาพาธอายุ90 กว่ามีอยู่รูปหนึ่งก็กุฏิท่านก็ไม่มีไฟเนี่ยก็ต้องต่อจากกุฏิหนึ่งไปใช้ลำบากครับยิ่งตอนนี้ฝนตกด้วยยุงก็เยอะแล้วก็พระก็เนี่ยต้องกางเต็นท์นอน แล้วตอนนี้งานศพก็รับงานไม่ได้เพราะว่าไฟไม่มีมันต้องใช้เผาศพมันต้องใช้ไฟด้วยไงก็เจ้าวาดเขาบริหารเองทั้งหมด ถ้าไม่ช็อตมันก็มีจ่ายตอนนี้นะครับว่า
นี่เจ้าอาวาสช็อตนะฮะ
ครับ
ไม่เคยเห็นนะมันจงนะ
เออ
วัดบางพูดนอกนี่อยู่กลางเมืองเลยนะมันจงนะ
ใช่
ฮะ
ก็อยู่ใกล้ๆกับริมแม่น้ำเจ้าพระยาอยู่ไอ้ซอยสุขาประชาสรรค์2
นี่ฮะพอไม่มีเงินจ่ายค่าไฟตอนนี้พาพระ25
ครับ
รูปเนี่ยนั่ง time machine ย้อนกลับไปสมัยพุทธกาลครับ
แหม
สมัยที่ไม่มีพระไม่มีไฟฟ้าใช้อ่ะ
อันนี้คือแบบ นึกว่าเป็นวัดป่าวัดเขานะไม่ใช่นะวัดในเมืองนะฮะ
วัดป่าหลายวัดเนี่ยเขาก็มีไฟฟ้าใช้เฉพาะที่เป็นลานกิจกรรมต่างๆเวลากลับไปกุฏิตามป่าตามเขาเนี่ยเขาก็ไม่ใช้ไฟเหมือนกันนะ
อืม ครับ ครับ
ใช้ตะเกียงน้ำมันก๊าซเหมือนกัน
อืม
นะน้ำก็มีคลองมีบ่อมีขุดเอา
ครับ
ก็ไม่ต้องเสีย
ครับ
อันนี้อยู่ใกล้แม่น้ำเจ้าพระยาถ้าย้อนไปสมัยยังไม่มีไฟฟ้าใช้สมัยรัชกาลที่5รัชกาลที่4นี่นะสงสัยต้องใช้แม่น้ำเจ้าพระยาตักใส่กระแป๋งมา
โอ้โห
อาบน้ำกันอะไรกันเนี่ยนะ
ครับ
อันนี้เป็นเรื่องเศร้านะไม่ใช่เรื่องที่เอามาเล่าสู่กันฟังเนี่ยพยายามหาแง่มุมมาว่าเอ๊ะทำอีท่าไหนวัดถึงไม่มีค่าไฟจ่ายขนาดนี้
เออ อยู่ที่เจ้าอาวาสรูปเดียวเลยเหรอที่บริหารจัดการรายได้อะ
ญาติโยมทำบุญน้อยหรือยังไง
เหรอ
หรือว่าเจ้าวาดนำจตุปัจจัยที่ญาติโยมเขาถวายมาเนี่ยไปทำอะไรเพราะปีที่แล้วก็โดนตัดไปทีนึง
เออ ครับ
ก็ไปยืมเงินลุงสมใจ
อืม
มาจ่ายไปก่อนนี่นะฮะพอได้เงินกฐินมาก็ไปคืนเขา
ครับ
อันนี้เขาเรียกว่า
ชักหน้าไม่ถึงหลังแล้วเนี่ย
บริหารชักหน้าไม่ถึงหลัง
เออ
นะฮะ
ครับ
ลุงสมใจเขาจะเสนีฮะวิยาวัจกรที่เคยให้เงินวัดยืมเนี่ยนะฮะ ตอนนี้ก็ต้องฟักเงินตัวเองมาทำแผนโซลาร์เซลล์ติดให้ทางวัดนะครับ ลุงสมใจบอกปีนี้ผมก็อายุ 83 แล้วนะต้องปีนบันไดขึ้นไปเจาะคานติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ไว้วัดนี่นะลุงก็พร้อมจะช่วยเต็มที่เท่าที่จะทำได้แม้อายุจะมากแล้วก็ตามเนี่ยดูนะฮะ เนี่ยเจาะใหม่เลยแผงโซลาร์เซลล์มีไฟไว้ก่อนนะ ไฟทงไฟทางมีไว้ก่อนนะครับ ช่วงสายที่ผ่านมาวันนี้ฮะทราบว่ามีผู้ใจบุญติดต่อมาที่ทีมข่าวแล้วนะครับและก็นำเงินจำนวน 10,000 บาทเข้าบริจาคให้กับทางวัด คือคุณชวริตวีรประจักษ์ฮะจตะเชาอายุ 70 ปีคนนี้นะครับนะฮะเดินถือไม้เท้ามากับครอบครัวนำเงิน 10,000 บาทใส่ซองมาช่วยวัด สมทบทุนช่วยจ่ายค่าน้ำค่าไฟก็ส่งมอบถึงมือหลวงตาประหยัดนะซึ่งเป็นพระภายในวัด หลวงตาประหยัดเนี่ยนะฮะเป็นเพื่อนกับลุงชาวมาตั้งแต่อายุ 20 สมัยนั้นหลวงตาประหยัดตัดสินใจไปบวชเป็นพระส่วนลุงชาวไปทำงานราชการ และที่ต้องเดินถือไม้เท้าก็ป่วยเป็นเส้นเลือดในสมองแตกเป็นมานานเกือบ10 ปีแล้ว แล้วมีลูกๆคอยดูแลฮะหลังจากมอบเงินให้เสร็จก็มีการพูดคุยกับหลวงตาประหยัดอยู่สักครู่ก่อนจะเดินทางกลับครับถามคุยกับลุงชวริตผู้มาบริจาคเงิน 10,000 บาทฮะ
ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรนั้นมันดี
เห็นข่าวแล้วก็ วัดนี้เป็นวัดที่มี เพื่อนบวชอยู่ด้วย
อ๋อ
ก็เลยไม่อยากจะให้เดือดร้อนมาก
ค่ะ วันนี้คุณลุงมาบริจาคเท่าไหร่คะ
10,000ครับ
พอมาเห็นสภาพวัดโดนตัดน้ำตัดไฟแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
ก็ น่าอนาถนะ
อืม
เพราะเป็นวัดเป็นวา
ค่ะ
ไม่สมควรจะตัดไฟ ไม่อยากให้ท่านลำบาก เพราะถ้าไม่มีน้ำไม่มีไฟใช้
เราก็ลำบากใช่ไหมปกติลุงชาวมาที่วัดนี้บ่อยไหมคะ
ท่านก็ลำบาก ไม่ค่อยได้มา
อืมแต่ก็คือเป็นคนแถวนี้
เป็นคนอยู่ที่ปากเกร็ดนะก็อยากจะให้ ประชาชนทุกคนนะครับ ที่เป็น ศาสนาพุทธหรือศาสนาอะไรก็แล้วแต่ถ้ามีจิตศรัทธาจะบริจาค เงินช่วยกับทางวัดนี้ขอให้มาบริจาคได้เลยครับเห็นข่าวแล้วก็
ครับ
ลุงชวริตบอกว่า
ครับ
น่าอนาถ
อืม
ก็คือพระเณรต้องอยู่แบบไม่มีน้ำไม่มีไฟอ่ะ
ทนดูไม่ได้
นะ ทนดูไม่ได้ฮะ
ครับ
แต่ว่าการไฟฟ้านี่เขาไม่เกี่ยวข้องนะฮะเขา
อ่า
ก็ต้องทำไปตามระบบเพราะวัดก็เป็นนิติบุคคลอ่ะ
ก็ค้างตั้ง3
นะ
เดือนนะ
ค้าง3 เดือนเขาก็ตัดไป
ครับ
ทราบข่าวมาว่าวันนี้ประชาชนทยอยเดินทางไปบริจาคเงินจนได้เงินครบแล้วนะ หลังจากลุงชวริตเนี่ย
อ๋อ
นำร่องด้วยเงิน 10,000 บาท
ครับ
วันนี้ก็ชาวบ้านร่วมกันบริจาคค่าน้ำค่าไฟเพิ่มเติมนะครับตัวแทนลูกศิษย์ของวัดบางพูดนอกให้ข้อมูลกับทางไวยาวัจกรว่า
นี่
เจ้าอาวาสได้ประสานให้เอาเงินไปชำระค่าไฟฟ้าแล้วจำนวน 56,000 บาทขณะนี้เจ้าหน้าที่การไฟฟ้านครหลวงเนี่ยเข้ามาต่อสายไฟกลับเข้าที่เดิมให้แล้วนี่นะ
ครับ อ่า
ทางวัดก็สามารถใช้ไฟฟ้าได้ตามปกติส่วนค่าน้ำที่ค้างชำระอยู่ประมาณ 20,000 บาท ยังไม่มีข้อมูลนะว่า จะใช้น้ำกันยังไงหรือจะใช้แม่น้ำเจ้าพระยาไปก่อน
เฮ้ย
ส่วนตัวเจ้าอาวาสนั้นนะฮะ
ครับ
ตอนนี้ยังไม่เจอตัวนะฮะ
อืม
ยังไม่พบตัวฮะ
ยังไม่มาชี้แจง
ยังไม่ชี้แจงฮะ
สาเหตุ
ยังไม่ชี้แจงว่า
เออ
เงินไปไหนหมดทำไมถึงไม่เอาไปจ่ายหรือว่าไม่มีเงินจะจ่าย
เออ
หรือว่าเอาไปทำอะไร
โหไม่น่าเชื่อนะ
ครับ
คือ ถ้าวัดตามป่าตามเขาบอกว่าไม่มีคนเข้าวัดทำบุญเนี่ยอันนี้ยังพอฟังได้
แหมวัดตามป่าตามเขาค่าไฟมันจะกี่ร้อยกันบรรจงนี่วัดในเมืองเนี่ยผมว่ากุฏิติดแอร์หมดอะ
ครับ วัดในเมือง
ถูกป่ะ
3 เดือน3 เดือน 3 เดือน50,000
คุณคิดให้ดีนะ
กว่า ก็ตกเดือนหนึ่งก็ประมาณตีว่า20,000นะ
ค่าน้ำค่าไฟในวัดในเมืองก็ใช้มากกว่าวัดบ้านนอก
ครับ
วัดบ้านนอกนี่เดือนหนึ่งก็พัน 2,000
ครับ
ค่าน้ำ100 200ไม่ได้เยอะนะฮะก็
อ่า
มีงานศพเขาก็ช่วยบำรุงศาลาไง
ครับ
นะช่วยบำรุงนู่นบำรุงนี่นะมีกฐินมีผ้าป่ามีคนทอดอัธยาศัยมีตู้รับบริจาค
ครับ
ไอ้เงินพวกนี้มันก็น่าจะรวบรวมไปจ่ายได้แต่ประเด็นก็คือว่ายังไม่ได้ฟังเจ้าอาวาส
อา ครับ
ว่าบริหารเงินยังไงถึงไม่มีเงินไปจ่ายแล้วดูเนี่ยหลวงพี่กำหัวเลยนี่นะเกาหัวแก๊กๆเลย
อา อา
นี่นะอุตส่าห์มาบวชนี่นะครับ
56,000นี่คือ3เดือนนะไม่ใช่เดือนเดียว3 เดือน
ฮะ 3 เดือน
แล้วก็ค่าน้ำ20,000นี่ก็3เดือนอา
ก็สรุปก็คือ3 เดือนเนี่ย
อา
วัดถังแตกอ่ะไม่มีเงินเลยอ่ะ
ครับ
นะการไฟฟ้าการประปาเขาก็เลยตัดเรียบร้อยนะครับ
โอ้โฮ